เล่นว่าสัน
ว่าไปหยังบัดลุงกำนันมาสิพากลับไปใหม่อยู่
ฮะ
ลุงกำนันมาสิพากลับไปใหม่อยู่
อ๋อ แม่นบอกค่ะสถานที่ดี
แมน
ดีได้ยินเพิ่นว่าสะดอก
เออเอาว่าพี่ดีเห็นคือว่าเห็นก่อน
บ่เห็นค่ะ
สถานที่ดีดีได้ยินเพิ่นว่าพะนะ
โอ้ยตาสะอ่อนมื้อนี้พี่พี่
พี่พี่ใส่
พี่พี่สาวสองก็มีแต่ผู้งามๆสะดอกพ่อเขาว่าซั่น
เอาแม่พึ่งกับมาได้ทีมงานออนซ่อนกับมาได้มื้อนี้
แม่นค่ะ
ยุแก่ไหนบุ
นักอยู่ใจไหนบ่
ได้ล่ะ
เดี๋ยวจะไปเพิ่นถือของเพิ่นพูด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 อยู่พุ่น
โอ้ป้านยุไก่แต่
แม่น
โอ้เพิ่นยุไก่พุ่นไก่อยู่มีหม่องน้ำมีฟองพุ่น
อ้าโถอย่าสือมาเอางอนหมอลำนะคะเด้อมาเบิ่งหมอลำบ่แม่นให้หมอลำเบิ่งคนนี่นะ
เออแม่หน่อยจะได้ลูกแม่หน่อยได้นี่แม่
แม่ แม่หน่อยนี่แหละค่ะแม่หน่อยบ่ทันมาค่ะแม่หน่อยอยู่บ้าน ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะมีความสุขหลายๆค่ะมาทางนี้ จางมาอีกได้เด้อค่ะเด้อสีมาใหม่
เออแม่นี่อย่างมาเบ้ากลับไปกลับมาอยู่ประเทศเดียว
เอา อาจารย์เพิ่นบ่จ้าง
จ้างคือบ่จ้างจ้างบ่จ้างกับมาคือเก่าเอา
ขอบคุณค่ะม่วนกันต่อกันแล้วกันค่ะขอเสียงคนมาถึงห้างแม่จ้าเดี๋ยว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 อันว่าบ่ถึงห้างนี่บ่ฮักเขาแม่นบ่เอาเมียนว่าซั่นคือว่าจังซั่นสมพอเพิ่นว่าบ่มีครูร้อยกระทงอยู่เป็นโสดนั่นล่ะเบิ่งหมอลำม่วนกว่าเนาะค่ะเนาะอย่าสิอยู่คือบ่ฮักหลายเด้อเป็นหมายเบิ่ทุกคนล่ะเพราะนั้นมีอันเมียก็บ่มีอยู่ตามแต่หมอลำหลายเมียถิ่มเบิดล่ะ
โอ้น้ำเบิ่งกับมาล่ำไหล
น้องบ่ควรถือมาน้องบ่อยากเป็นคนชั่วช้าน้องอยากโหยน้ำตาไปเปื้อนไปทางขอให้ไอ้เพียงเจอกันวันนั้นสุขแลนขอให้ได้แฟนที่บ่ต้องการทุกอย่างฟังอายหักนอกเด้อฟังไอ้ยาไว้หลังน้ำทางสิ่งเก่าพ่อเจ้าให้ก่อนต้องการทุกอย่างนั้นอายหักนอกเด้อฟังไอ้ยาไว้หลังสิ่งเก่าโอ้มีแบ่งพันพอมีเสือมาพร้อมได้พี่น้องเสือก็ ธรรมดาบ่ได้ดิของขลังพร้อม ความจริงที่น้องเฮ็ดได้ตอบแทนหัวใจอ้ายละคือน้องบ่ถอยออกมาเคารพความหักของอ้ายหมดหัวใจผู้หายศาสตร์หนึ่งได้แย่งผู้เบาแต่จันทราน้ำแบบนี้น้องบ่อายดอกอายเอียงตัวนะจ๊ะแม่จ๋าพี่จ๋าน้องบ่ควรคือเขา น้องบ่อยากเป็นคนชั่วช้าอยากหอยน้ำตาไปเพื่อนไปทาผู้บ่าวพี่ชายขอให้อายมีเธอ วันวันสุขแห่ขอให้ได้แฟนที่บ่สำคัญทุกอย่างน้องเด้อฟังไอ้ยาอวยหลัง นำทางเส้นเก่า ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อมีความสุขหลายๆในการเบิ่งคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้เด้อแม่เด้อกลับไปขอให้ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อแม่ มาจ้างหนูใหม่เด้อค่ะ เตรียมตัวนะจ๊ะแม่จ๋า มันคือเขา น้องไม่อยากเป็นคนชั่วช้า น้องอย่าถอยน้ำตา ไปเปื้อนเอาพี่ชาย ขอให้อายมีเดินฟัง วันงานสูงแห่ขอให้ได้แฟนที่เหมาะสมกันทุกอย่าง ฉันอายรักน้องเด้อฟัง อีกอย่าง นำทางเส้นเก่า หันอายหักน้องอีหลีเด้อจ้าไอ้ยาอวยหลัง ให้อายสมหวัง กับคนที่คู่ควร สาธุเพิ่นให้มาแบ่งแบ่งพันเด้อ เพราะอันนี้คอนเสิร์ตเนี่ยค่ะแบ่งพัน ล้ำเรื่องยังมีอีกสองฉากใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ สวยๆอีกรอบเนี่ยค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อขอเสียงคนอยากฟังอีกหนึ่งผลงานเพลงนะจ๊ะ เอาเสียงคือเบาลง โอ้ยเนาะเสียงเบาลงเบาลงว่าสัน ลีสุราแม่นบ่ ว่าจะเสียแล้ว นึกว่าจะสิมาเบิ่งหมอลำมีแต่หมอลำสิได้เบิ่งอันพวกพ่อแม่ เอฟ ซี ได้อบัดนี้ อันพูดพี่ ขันเบียร์พันเบิร์ดอันนั้นเด้อค่ะเด้อเด่นเขียวๆนั่นค่ะยังมีเติมอยู่ อยู่น้ำกันจะสอดแจ้งละมื้อนี้ พ่อโจมาค่ะโอ้ยพ่อ พ่ออย่าถามหาพ่อโจเด้อค่ะเด้อตั้งแต่เปิดฤดูกาลสิบเทื่อ ค่าโตเราเพลงสนอ ขอบคุณค่ะ ไปอาจารย์ไป เสียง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 หูอยู่ใส ลาคำแพงเอ่ยบางแยงในนอลาพ่อเอ่ยมีวาสนาส่วนทิ้งลาบ่มีแหงแต่จังว่าไม่ลองทางหมายลูกผู้ใดก็เป็นตาฮักกาแพงไม่เฮ็ดใจให้แห้งบักลาคำแพงน้องคนไว้ขอแค่บักลาพอใจ ที่เราคนนี้ถึงใจยังก็ได้ ฉันมันบ่มีสายบอกก็ได้เลยสิไปหาไม่เสียไปหัวไทยนามาให้บักลาคนไทยแล้วไม่อยากได้ยังเธอก็ตั้งเลยพอคนไว้ขอแค่บอกดีถึงใจยังก็ได้ เกิดพร้อมสิเป ขอแค่บอกลาพอใจ เราคนนี้ถึงใจก็ได้ เรียบร้อยสิเป ขอบคุณคุณแม่นะคะเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เด้อ เสียงปรบมือสดๆค่ะเด้อส่งหัวช่วงต่อไปกันแล้วกันค่ะที่พวกของกีฬาในช่วงล้ำเลือกรอก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ส่งมอบความสุขกับบนเวที กับเครื่องดื่มเมบราน่าเซเว่นลิมิตชีวิตเกินร้อยกับเทศแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตรังอร่อยดี หอมด้วยครีมไบโอเทนครีมบำรุงเส้นผม
นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา